เวลาเราสูงไปได้
ได้
กลับหลังยังทันนะ เดี๋ยวขึ้นเกาะก่อนดีกว่าครับ พี่นี่บอกตรงเลย เห็นอยู่มันมาไม่ได้
พี่วางลอตเตอรี่กันดีกว่า พี่อ่ะ
นี่ก็เปียกไปเยอะ
ฟังไม่ใช่รถมันนะ
คือลำบากหัวเริ่มสูง ต้องยอมอ้อมหน่อย ต้องยอมอ้อมหน่อย
ถึงกุยเข้านี่แหละครับ ไปเข้า
ไปเตาถ่านดีกว่า
ได้
นี่เข้าไปนี่ก็ติด
ฟอร์ดนะ
น่าใช้ไง
โอ้
ควันขึ้นแล้ว
ฮะ
ควันขึ้นแล้ว
ควันขาวแล้ว
เรียบร้อยดิเรียบร้อย เรียบร้อยไหมใช่ไหมใช่ อุ้ย
พัง
อุ้ยโอ้ดูเลยโอ้ยมึงขี่รถ
ไม่ใช่ดีแม่งบ้านเขาอ่ะ โอ้สบาย